ที่ห้องประชุมสีเทพโรงแรมโคสิตฮิลล์นายอัครเดชทองใจสดนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานเปิดการประชุมสัมมนาเกี่ยวกับการพัฒนาการเมืองภาคพลเมืองโดยมีที่ปรึกษาคณะผู้บริหารและเจ้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ร่วมเป็นเกียรตินางนฤมลวรกมลปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวรายงานตามพระราชบัญญัติสภาพัฒนาการเมืองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด หมวดหนึ่งให้สภาพัฒนาการเมืองดำเนินการพัฒนาการเมืองในระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและส่งเสริมให้ประชาชนมีความเข้มแข็งทางการเมืองทั้งนี้ในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการส่งเสริมและพัฒนาให้ประชาชนมีความเข้มแข็งทางการเมืองเสริมสร้างวัฒนธรรมอันดีทางการเมืองวิถีชีวิตประชาธิปไตยและสนับสนุนคณะทำงานเครือข่ายภาคประชาสังคมโดยมีส่วนร่วมขับเคลื่อนงานของคณะกรรมการบริหารงานจังหวัดแบบบูรณาการได้มีการจัดประชุมสัมมนาเกี่ยวกับการพัฒนาการเมืองภาคพลเมืองขึ้นโดยมีภาคประชาสังคมองค์กรต่างๆเข้าร่วมการสัมมนาจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบคนโดยมีการบรรยายให้ความรู้ในเรื่องบทบาทหน้าที่สภาพัฒนาการเมืองและกองทุนพัฒนาการเมืองโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสมานฟูแสงรองประธานสภาพัฒนาการเมืองคนที่หนึ่งจากสถาบันพระปกเกล้าและมีการเสวนาในเรื่องพื้นที่กลางของประชาชนโดยวิทยากรผู้มีความเชี่ยวชาญในการดำเนินงานส่งเสริมพัฒนาการเมืองให้ประชาชนมีความเข้มแข็งทางการเมือง